สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะยูก็แวะมาส่งเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการทำอาหารทะเลไม่ให้คาวนั่นเองค่ะ ค่ะวิธีแรกนะคะ นั่นก็คือให้เราเนี่ยนะคะนำอาหารทะเลประเภทพวกปลาปูกุ้งหอยนะคะ มาต้มในน้ำเดือดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปปรุงนะคะ ความร้อนเนี่ยนะคะจะทำให้โปรตีนที่อยู่ในเนื้อสัตว์เหล่านี้นะคะออกมาค่ะ และเจ้าตัวโปรตีนเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นต้นเหตุของกลิ่นคาวนั่นเอง 2นะคะหากจะทอดอาหารทะเลนะคะ เราควรจะรอให้น้ำมันเดือดจัดก่อนนะคะ จึงใส่อาหารทะเลลงไปทอดค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้อาหารทะเลเนี่ยไม่เหม็นคาวนะ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็จะไม่ติดกระทะค่ะ 3นะคะ ลองทาอาหารนะคะ ทะเลด้วยน้ำมะนาวให้ทั่วค่ะ ลองทาน้ำมะนาวให้ทั่วนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ กลิ่นคาวก็จะหายแล้วก็จางไปนั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะต้องลองทำนะคะ ใครที่เป็นแฟนอาหารทะเลแบบว่าเป็นแบบติ่งอาหารทะเลเนี่ยนะคะ ที่ชอบทานกุ้งปูปลาหอยเนี่ยนะคะ น่าจะรู้วิธีนี้ไว้ติดบ้านนะคะ เวลาทำอาหารทะเลครั้งใดก็จะได้ไม่มีกลิ่นนั่นเองก็คือจะทำให้อาหารรสชาติอาหารที่อร่อยมากขึ้นนะคะ ไม่เสียรสแล้วก็ไม่เสียกลิ่นนะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นวิธีและก็เคล็ดลับที่ยุนำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อทุกคนที่จะไม่พลาดเคล็ดลับดีๆที่ยุจะนำมาเล่านำมาบอกกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ